ตีนั่งไหนนั่ง เอาไอติมมาก่อน จับไว้นะ
นั่งสวยๆครับ นั่งสวยๆยิ้มหวานๆนะรูปสวยแต่ลูก
อันนี้เขาเรียกอะไรจุดอะไร
นะฮะ
เรียกจุดอะไรของวัดนี่วัดสวนแก้วครับ
สวนแก้วจุดน้ำตก
จุดน้ำตก
สวนแก้ว
ดู ชมลีลา
จุดน้ำตกสวนแก้วหรือว่าเรียกสวนธรรมหนึ่ง
นี่ action นี่ หนึ่งสอง มาเร็วมองกล้องสามสาว one two three โอ้โห
รูปยืนสวยครับ
ยืนกล้ายืนเปล่า
ยืนครับไม่กระโดดไม่ตกลูกขึ้นไปเลย
ยืน จับน้องไว้ด้วยโอเค
จับน้องไว้ด้วยโอเคครับ
สวยงามมาก one two กอดน้องอย่ามือพาดคอน้องกอดไว้ one two หนึ่งสองสาม
ยืดออกขึ้น
action ไม่กล้านะมองกล้อง โอ้โหเดี๋ยวดูมีแบบน้ำข้างล่างด้วย เอาแบบเห็นน้ำข้างล่างด้วย one two three โอ้โหสวยสุด โอเค อ้าว อะไรละกลับได้กลับได้ อย่าขยมอย่าขยม ดึง นี่ เทคนิค นะครับผ่าน
โอเค
เอาขอบคุณแล้วขอบคุณ ขอบคุณแล้วขอบคุณ
ครับเจริญเจริญลูก
เดี๋ยวทำบุญเอง
ครับ
แล้วก็มีที่ทำบุญตามอัธยาศัยนะครับ
ครับผมตามอัธยาศัยครับ